ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของการสอบนำเสนอ การรีวิวสินค้านะครับ ในรายวิชาการขายสินค้าและบริการ โรงเรียนชัยปราการนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ วิชาการขายสินค้าและบริการ แผนการเรียน ธุรกิจออนไลน์ครับ วันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอขายสินค้าเพื่อ สอบปฏิบัตินะครับ สอบปฏิบัติการนำเสนอขายสินค้า ออนไลน์ครับการนำเสนอขายสินค้าออนไลน์ โดยนางสาวโชติกากินนาวันครับเชิญรับชมครับ
สวัสดีค่ะ หลายคนนะคะอาจจะสงสัยหรือมีคำถามอยู่ในหัวเสมอนะคะว่าทำไมฟ้างถึงหุ่นดีไม่อ้วนเลยนะคะ วันนี้นะคะฟ้างก็จะมาไขข้อสงสัยให้ทุกคนนะคะว่าทุกวันนี้ผลิตภัณฑ์ที่ฟ้างใช้ ในการรับประทานหรือว่า ตัวช่วยในการควบคุมไขมันนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้เลยค่ะเจลลี่ไฟเบอร์นะคะ น้องนะคะจะช่วย burn ไขมันหรือดักจับไขมันนะคะ ช่วยให้เราหุ่นเปี้ยหุ่นปัง คนไหนนะคะที่เป็นสายกินจุนะคะ ชอบชาบูปิ้งย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของหวานหรือขนมต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยทุกคนได้แน่นอนนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ อยู่ในราคาที่ 290 บาทนะคะ บรรจุจำนวน 5 ซองค่ะ แต่ละซองนะคะก็จะ ได้ประมาณ 15 กรัมนะคะ ตัวนี้นะคะแนะนำนะคะเด็กหรือว่าผู้ตั้งครรภ์นะคะไม่ควรรับประทานนะคะ ในราคานี้ในราคา 290 บาท ได้ 5 ซองถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากหุ่นสวยหุ่นดีหุ่นปังนะคะ อยากกินแบบไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ ก็ฝากเจลลี่ไฟเบอร์นะคะ สามารถติดต่อได้ช่องทางที่ CPK Shop ผลิตภัณฑ์เสริมสวยความงามค่ะ ขอบคุณค่ะ